สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้สิเอาเรื่องราวความฝันนะครับของพ่อสายเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้ ซึ่งงวดที่ผ่านมา พ่อสาย ได้ฝันเห็นช้างนะครับแล้วก็ได้ขี่หลังช้าง แล้วคุณพ่อสายบอกว่าเห็นตัวเลขอยู่หม่องหัวช้าง ห้าแปด เข้าตรงๆนะครับผมแบบบ่ต้องกลับเลยกับความฝันของพ่อสายสำหรับมื้อนี้ ช่างนุนะครับก็เลยถามคุณพ่อนะครับว่าสิเอาเรื่องราวความฝันในรอบนี้ คุณพ่อบอกว่าฝันดีและก็ฝันเห็นหลวงปู่สวง มาให้โชคนำนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เลยว่าสิเอาเรื่องราวความฝัน และก็ตัวเลขแนวทาง ของพ่อสายนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ในมื้อนี้นะครับกับบรรยากาศดีๆนะครับอีกเช่นเคยนะครับอีกหนึ่งวัน สำหรับนะครับในรอบนี้ พ่อสาย ฝันว่า ไปวัดไผ่พัฒนานี่ล่ะวัดหลวงปู่สวง กับปรากฏว่าไปฮอดแล้ว กะคล้ายๆว่าหลวงปู่สวงนั้น ยังมีชีวิตอยู่ คือจังคล้ายๆว่าหลวงปู่นั่นย่างนะครับย่างเบิ่งวัดเบิ่งว่านี่ล่ะ พอย่างข้างในแล้ว เพิ่นกะพาแต่พ่อสายนั่นเห็นนะครับพ่อสายก็เลยบอกว่าป้ามันแม่นหลวงปู่สวงอยู่บ่ เป็นหยังอ่ารูปร่างค่าตานี่คือคล้ายแท้แต่คนที่ว่าเข้ามาเข้าไปเขาก็ปกติ คล้ายๆว่าเห็นเพิ่นจนชินหรือว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ปกติก็บ่ได้อิหยังแต่คุณพ่อสายนั่นพอเห็นแล้วว่าซั่นก็เลยว่า คิดว่ามันแม่นอยู่บ่มันแม่นหลวงปู่อยู่บ่ก็เลยย่างตามไป หลวงปู่ก็เลยย่างออกมาหน้าวัด พอย่างออกมาหน้าวัดแล้ว ก็ไปหยุดอยู่หม้องเขาขายแผงลอตเตอรี่หน้าวัด พ่อสายก็ว่าย่างตามไปจนว่าไปฮอดไปเห็นบัดนี้ ก็เลยว่าแม่นหลวงปู่สวงแท้ๆ นะครับบัดนี้เพิ่นก็เลย แนมเบิ่งแผงลอตเตอรี่เพิ่นก็ คิดว่าสิสิหยิบตัวใดหลวงปู่สวงนั่น พอเพิ่นหยิบหยิบได้แล้วบัดนี้ เพิ่นละเด้ให้พ่อสายลอตเตอรี่ตัวนั้นเพราะว่าพ่อสายนั่นไปยืนแนมไปยืนเบิ่งว่า แม่นหลวงปู่สวงบ่พอจับได้แล้วหยิบได้แล้ว ละเด้ให้ ละเด้ให้พ่อสายพ่อสายก็เลยหยิบเอา พอหยิบเอาแล้วหลวงปู่เพิ่นก็ย่างเข้าไปในวัดคือเก่า ย่างแล้วเพิ่นก็คล้ายๆว่าเพิ่นก็คือจังตรวจวัดตรวจว่าเบิ่งวัดเบิ่งว่านี่ล่ะ พอพ่อสายได้แล้วพ่อสายก็เลย แนมเบิ่งลอตเตอรี่นะครับเห็นสามตัวเลยนะครับจำได้แม่นยำนะครับ สามตัวนะครับก็คือ ตามที่เห็นนั่น เป็นตัวเลขนั่น หนึ่งเจ็ดสอง จำได้แม่นยำนะครับผมผมก็เลยถามนะครับถาม พ่อสายว่าจำได้พอหกตัวบ่คุณพ่อบอกว่าเบิ่งแต่สามตัวแต่สามตัวข้างหน้านี้คือบ่ได้สนใจเลย แล้วก็เบิ่งแค่สามตัวแล้วก็จำได้ ขึ้นใจแม่นยำแห้งนะครับผมหลังจากตื่นแล้วนั่น ก็ยังมาเห็นตัวเลขนี่ในความฝันนี่ยังภาพติดตาติดใจว่าซั่นนะครับผมว่าเห็นติดตาติดใจ กับตัวเลขแนวทางที่ว่าหลวงปู่ เมตตาหยิบลอตเตอรี่ให้ สำหรับมื้อนี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันนะครับของพ่อสายที่ว่าคุณพ่อบอกว่าฝันดีแห้งแหละค่ะว่าฝันเห็นหลวงปู่สวงนั่น แต่คุณพ่อบอกว่าก็สิแปลเอามาฝากนำเพราะว่าช่างนุขอเนาะบอกว่าเห็นตัวเลขแล้วนะครับเนาะสามตัวนึงหลวงปู่สวงหยิบลอตเตอรี่ให้ แต่ ถ้าคุณพ่อสิตีสิแปลเพิ่มเติมคุณพ่อสิตีเป็นตัวไหน คุณพ่อก็เลยบอกว่านะครับผมถ้าว่าตีถ้าว่าแปล ถ้าว่าเห็นหลวงปู่สวงนี่ ส่วนมากมักเลขสิมีสิมีเก้า คุณพ่อว่านะครับมักสิมีเก้า แต่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้นั่นใบหนึ่งนะครับใบหนึ่งนั่นก็คือก็เลยตีเป็นเลขหนึ่งแล้วเพิ่นเดให้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเลขห้าเพราะว่า มือเนาะก็เป็นห้านะครับยื่นยื่นเอามาให้คุณพ่อสายนั่น ก็เลยตีเป็นอีกเพิ่มเติมนะครับอีกหนึ่งหางก็คือหนึ่งอ่านะครับขออภัยก็คือเก้า หนึ่งห้านะครับผมเก้าหนึ่งห้าเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับในรอบนี้นะครับกับเรื่องราวความฝัน หลวงปู่สวงหยิบลอตเตอรี่ให้ สำหรับตัวเลขนะครับเนาะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะกับตัวเลขคุณพ่อนะครับ ในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมกับลอตเตอรี่ที่หลวงปู่สวงหยิบให้ก็คือ หนึ่งเจ็ดสองนะครับหนึ่งเจ็ดสองหรือว่าจะตัดเล่นสองตัว อ่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งสองแล้วก็เจ็ดสองแล้วก็สำหรับตัวแปรนะครับคุณพ่ออ่าคุณพ่อสายนั่นเพิ่นแปลให้ก็คือเก้า หนึ่งห้านะครับผมเก้าหนึ่งหรือว่าเก้าห้าแล้วก็หนึ่งห้า แล้วก็สำหรับนะครับนอเลขเก้ากับเลขหกกะผู้ใดมีงบกะปีนกับหัวน้ำแน่นะครับแต่สำหรับในรอบนี้ คุณพ่อบอกว่าถ้าว่าฝันเห็นหลวงปู่ยามใดนี่ เลขบ่เคยพลาดแล้วก็บ่เคยหลุดหลักเก่าแน่นอน หรือว่าผู้ใดมักเก่าหยังก็สามารถเอาไปใส่ได้นะครับผมกับตัวเลขที่ว่าคุณพ่อว่ามีเก่ารอบนี้มีเก้านะครับมักเก่าเพราะว่าเห็นหลวงปู่เห็นยามใดนี่บ่บ่เคยพลาดนะครับบ่เคยพลาดเลยหลักเก่านี่ เพราะว่าในรอบนี้ก็ถือว่านะครับฝันนะครับเห็นคักเห็นคักๆเห็นแน่เลยเห็นหลวงปู่สวงนี่ แถมหยิบลอตเตอรี่ให้นำนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็เลยเอาเรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขแนวทางนะครับคุณพ่อเอามาฝากนะครับคุณพ่อสายผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องช่างนุพารวยสำหรับนะครับผู้ใดชื่นชอบนะครับ ทางฝั่งโขงหรือว่าเลขลาวนะครับช่างนุก็ได้จุดธูปนะครับเอาลงฝากมาให้งวดที่ผ่านมานะครับเนาะก็เกือบมันแตกสี่โต นะครับเนาะเกือบมันแตกสี่โตก็เข้าต่อเนื่องกันหลายงวดนะครับผมสำหรับ ผู้ใดเขามารับชมแล้วก็ ผู้ใดมักก็สามารถไปติดตามได้นะครับกับเลขธูปของปู่ฤาษีนะครับเนาะช่วงนี้เพิ่นก็ถือว่าให้เข้านะครับไปฟังโค้งนี่ แม่นแห้งก็ถือว่าได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็มา พบพ้อกันกับ บรรยากาศนะครับเนาะฝนลิ่นๆแน่โปรยปลายแน่นี่ก็กำลังจะลิ่นมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับฝนช่วงนี้ก็ถือว่าพายุเข้าแล้วก็หลายพื้นที่เนาะก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่หลายหม่องหลายบอนกับฝนตกหนักน้ำก็ได้ท่วมนะครับน้ำก็ได้ท่วม เพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่า พายุเข้าต่อเนื่องกันหลายลูกนะครับผมในช่วงนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่า ใกล้แล้วนะครับเราใกล้จะวันที่หนึ่งพอวันที่หนึ่งแล้วเดือนหน้าก็ถือว่าเป็น เดือนของวันออกพรรษานะครับเนาะวันออกพรรษา สำหรับนะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเขตชายแดนก็ถือว่า ตึงเครียดนะครับเหมือนอย่างที่กับที่อยู่ของช่างนุอยู่นะครับก็เฝ้าระวังอย่าง ใกล้ชิดนะครับกับสถานการณ์นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่าข่าวข้าวนี่ก็หลาย หลายหม่องหลายบอลนะครับจักแม่นข่าวแท้ข่าวปลอมนะครับเนาะผู้ใดเขามารับชม หรือว่าเสพข่าวนี่ก็ให้อย่างมีสตินะครับเนาะเพราะว่าบางทีก็จักข่าวแท้ข่าวปลอมจักข่าว เอ ไอ นะครับทุกมือนี่มันทันสมัยมันเอา เอ ไอ เฮ็ดได้นำนะครับผู้บางคนก็หวังยอดกดไลค์กดแชร์ซื่อๆนะครับผมบ่ได้คำนึงถึงว่าคนที่เสพข่าวไปแล้วนะครับเนาะเขาสิคิดจั่งใดบางคนก็เครียดก็มีนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ